สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachi You Channel นะคะกับรายการ Voice Book by Peachi มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ มาฟังนิทานจินตนาการกันต่อนะคะใน 100 นิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่ 66 ความมุ่งหวังของเศรษฐี เศรษฐีคนหนึ่ง มีอุปนิสัยใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ ทุกๆวันเขาจะแจกทานจำนวนมากมาย นอกจากนี้เขายังตั้งโรงทานเพื่อแจกอาหารสำหรับคนยากไร้อีกด้วย รวมไปถึงโรงฝึกอาชีพสำหรับคนที่ไม่มีงานทำ โดยคุณงามความดีของเศรษฐีทำให้ชื่อเสียงของเขาเลื่องลือไปทั่ว และประชาชนต่างก็รักใคร่เศรษฐีคนนี้ทั้งสิ้น พระราชาซึ่งปกครองบ้านเมืองนี้พอได้ยินชื่อเสียงของเศรษฐีว่าเป็นคนใจบุญ ตอนแรกพระราชาก็รู้สึกพอพระทัยที่มีคนดีมีคุณธรรมเช่นนี้อยู่ในปกครองของตนเอง แต่ทว่าเมื่อนานๆเข้าพระราชาก็เริ่มเกิดความสงสัยว่าเศรษฐีจะทำความดีเพื่อแย่งชิงตำแหน่งพระราชาจากตน เนื่องด้วยพระองค์คิดหาเหตุผลอื่นไม่ได้ ว่าทำไมเศรษฐีจะต้องทำความดีและคุณประโยชน์ให้กับประชาชนมากขนาดนี้ ยิ่งคิดพระราชาก็ยิ่งกังวล จนในที่สุดพระราชาก็ตัดสินใจที่จะยึดทรัพย์ทั้งหมดของเศรษฐี โดยให้อำมาตย์ผู้หนึ่งหาเรื่องใส่ร้ายเศรษฐีเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าพระองค์นั้นอยู่เบื้องหลัง ข้างฝ่ายเศรษฐีนั้นเมื่อโดนยึดทรัพย์ก็มิได้มัวเศร้าโศก เขาได้ออกไปรับจ้างทำงาน เพื่อจะได้นำทรัพย์มาใช้จ่าย และนำเงินส่วนหนึ่งมาให้ทานแก่ผู้ที่ลำบากกว่าเขา พระราชาซึ่งให้คนติดตามดูพฤติกรรมของเศรษฐีก็รู้สึกแปลกใจยิ่งนัก ที่เศรษฐียังพยายามที่จะทำบุญให้ทาน แม้ตนเองจะยากจนจนแทบไม่มีอาหารกินก็ตาม หลังจากผ่านไปเป็นเวลา7 วัน พระราชาก็อดรนทนไม่ได้ พระองค์ได้ปลอมตัวเป็นคนธรรมดาและเดินเข้าไปคุยกับเศรษฐีที่กำลังให้ทานแก่คนยากจนอยู่ ท่านเศรษฐี ข้าได้ทราบว่าท่านเคยร่ำรวยมาก่อน มาบัดนี้ท่านยากจนลง ทำไมยังทำบุญให้ทานอีก ขอให้ท่านเลิกให้ทานเสียเถิด พระราชาหวาดล้อม ทำไมท่านถึงกล่าวเช่นนี้ การทำบุญให้ทานคือชีวิตของข้า ทำไมข้าจึงต้องเลิกด้วยล่ะ ท่านก็เห็นไม่ใช่หรือว่าคนที่ลำบากกว่าข้ายังมีอยู่อีกมากมาย ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยคนเหล่านั้นมีความสุขมากขึ้น แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม เศรษฐีพูดขึ้น แต่หากท่านเลิกให้ทาน ข้าสัญญาว่าข้าจะทำให้ท่านกลับมาร่ำรวยเหมือนเดิมได้ พระราชาตรัส ท่านเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงบอกให้ข้าเลิกให้ทาน และทำไมท่านถึงจะให้ข้ากลับมาร่ำรวยอย่างเดิมได้ เศรษฐีถามขึ้นอย่างแปลกใจ ข้าคือพระราชาของเมืองนี้ พระราชาตอบ ข้าไม่เชื่อหรอก คนที่เป็นพระราชาจะต้องมีใจเมตตากรุณา มันทำบุญให้ทาน ช่วยเหลือคนยากไร้ ซึ่งเป็นประชาชนของพระองค์ คุณธรรมเหล่านี้ถึงจะทำให้พระราชาสมกับเป็นพระราชา แต่ท่านกลับมาห้ามข้าไม่ให้ทำทาน ทำบุญ แสดงว่าท่านต้องไม่ใช่พระราชาแน่ เศรษฐีกล่าวขึ้น ถ้าอย่างนั้นข้าขอถามท่านเป็นคำถามสุดท้าย พระราชาซึ่งกำลังรู้สึกสับสนระคนกับความละอาย ตัดสินใจถามคำถามที่พระองค์ประสงค์จะรู้ที่สุดออกมา ท่านทำบุญทำทานช่วยเหลือคนมากมายเพื่ออะไร ท่านต้องการจะได้เป็นพระราชาของเมืองนี้เหรอ จึงพยายามทำให้ประชาชนรักใคร่ท่าน เศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็ยิ้มน้อยๆก่อนจะตอบว่า สิ่งที่ข้ามุ่งหวังไม่ใช่ตำแหน่งพระราชา แต่เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นให้มากที่สุดเท่าที่ข้าจะทำได้ต่างหาก เพราะความสุขของข้าก็คือการได้เห็นผู้อื่นนั้นมีความสุข พระราชาเมื่อได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง พระองค์จึงจับมือกับเศรษฐีก่อนจะตรัสอย่างดีพระทัยว่า จากนี้ไปขอให้ท่านทำบุญให้ทานตามที่ท่านประสงค์ จะมากเท่าใดก็ได้ ข้าสัญญาว่าท่านจะมีทรัพย์มากพอที่จะทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นไปได้ทั้งชีวิตของท่านเลยทีเดียว จากนั้นพระราชาก็เสด็จกลับวังและสั่งให้คืนทรัพย์สินให้แก่เศรษฐีดังเดิม ทั้งยังพระราชทานเพิ่มเติมให้อีกจำนวนมากด้วย ส่วนเศรษฐีนั้นเมื่อได้ทรัพย์คืนก็นำมาบริจาคทานช่วยเหลือผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอเท่าที่เขาจะทำได้ตลอดชั่วชีวิตของเขา จินตนาการสอนให้คิด ผู้เป็นใหญ่บางคนมักจะไม่อยากเห็นผู้น้อยเด่นเกินหน้าเพราะความหวงในตำแหน่งหน้าที่ แต่การทำเช่นนั้นกลับรังแต่จะทำให้ตัวเองดูด้อยค่าลงไป ดังนั้นจึงควรเปิดใจกว้างก็จะมองเห็นอุดมการณ์และความตั้งใจของอีกฝ่ายได้แจ่มชัดยิ่งขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ